ตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โวเดอมอร์ตบอสที่อยู่ท้ายด่าน จัดพิมพ์โดยบิก อีโซเบลก้าวไปข้างหน้ายื่นมือออกไปช่วยอัลเบิร์ตจัดเสื้อคลุมของเขาและไม่สนใจน้องสาวของเธอที่อยู่ข้างหลังเธอหลังจากจูบริมฝีปากของเขาเธอก็เตือนอย่างจริงจัง ขอให้ปลอดภัย เหมือนกันสำหรับคุณอัลเบิร์ตยิ้มแล้วพูดว่าฉันไปก่อนนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันวิซาดิ้งดูเอลระดับนานาชาติอัลเบิร์ตไม่เคยมีนิสัยชอบละเลยการป้องกันตัวเองก่อนถึงเส้นชัยแม้ว่าเขาจะได้เห็นตัวเองคว้าแชมป์ในลูกบอลคริสตัลแต่เขาก็ยังไม่กล้าผ่อนคลายอยู่ครู่หนึ่งศัตรูบางคนจะชนะเมื่อคุณคิดว่าพวกเขาจะชนะ นี่เป็นโครงเรื่องที่ซ้ำซากมากแต่ก็เป็นอันตรายถึงชีวิตเช่นกัน คุณกังวลเหรอ แคทเธอรีนามองไปที่การจากไปของอัลเบิร์ตแล้วหันไปถามอิโซเบลด้วยความสับสน หลังจากดูเกมเป็นเวลาสองวันติดต่อกันเธอก็เข้าใจถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของอัลเบิร์ตผู้ชายคนนี้ทั้งระมัดระวังและทรงพลังและไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นกังวลเกี่ยวกับเขา แค่ดูการจัดเตรียมของน้องสาวของพวกเขา ใครดูเกมดื่มยาผสมแกล้งเป็นคนอื่นแล้วไปดูเกม แม้ว่าเขาจะถูกลอบสังหารโดยผู้เสพความตายเมื่อคืนนี้แต่ชายคนนั้นก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยเขาทำเหมือนคุณไม่ต้องกังวลฉันรู้ว่าพวกเขากำลังจะลอบสังหารฉันจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออัลเบิร์ตซ่อนมันไว้ลึกเกินไปและไม่เคยแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาตั้งแต่ต้นจนจบไม่น่าแปลกใจเลยที่เมื่อไม่กี่วันก่อนมิสเตอร์บัตเดิมพันกับเขาเพื่อคว้าแชมป์สุดท้าย พวกเขาทั้งสองกล้าสมคบคิดเพื่อหาเงินจากเรื่องนี้และปรากฏว่าพวกเขาสามารถชนะการแข่งขันดวลได้จริงๆฉันแค่หวังว่าการแข่งขันดวลนี้จะจบลงในเร็วๆนี้และจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกสิ่งสำคัญที่สุดคือเราสามารถกลับอังกฤษได้อย่างปลอดภัยเขาตกเป็นเป้าหมายของผู้เสพความตายการอยู่ที่นี่นานเกินไปจะไม่เป็นอุปสรรคสิ่งดีๆทั้งนั้นจริงๆแล้วซีเบลไม่สนใจว่าอัลเบิร์ตจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ เขาแค่หวังว่าทุกคนจะกลับมาอังกฤษได้อย่างปลอดภัย ในแง่ของชื่อเสียงและเรือใบอัลเบิร์ตก็ไม่เคยขาดแคลนพวกมัน การเข้าร่วมการแข่งขันดวลพ่อมดนานาชาติอาจเป็นเพราะจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยของกริฟฟินดอร์นี่เป็นปัญหาที่พบบ่อยในหมู่นักเรียนกริฟฟินดอร์ส่วนใหญ่ แม้ว่าอัลเบิร์ตจะสงบและสุขุมอยู่เสมอแต่นักเรียนที่ได้รับมอบหมายให้กริฟฟินดอร์กลับเป็นคนที่ชอบผจญภัยและชอบผจญภัยมากกว่าโดยธรรมชาติ คุณรู้ไหมว่าอัลเบิร์ตทำอะไรในช่วงหกปีที่เขาไปฮอกวอตส์ แคทรีนามองดูรูปร่างหน้าตาของอิโซเบลแล้วถอนหายใจเบาๆเธอโอบไหล่ของอีกฝ่ายแล้วปลอบเธอเบาๆอย่ากังวลถ้าเราตกอยู่ในอันตรายจริงๆเขาคงพาเราไปนานแล้ว เธอไม่ลืมว่าอัลเบิร์ตทิ้งทางออกไว้ให้พวกเขา แม้ว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในยิมพวกเขาก็ยังสามารถกลับมายังเซฟเฮาส์แห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย ตราบใดที่เขาซ่อนตัวอยู่ในเซฟเฮาส์ที่ได้รับการคุ้มครองโดยคำสาปภักดี ไม่ว่าใครจะมาเขาก็ทำได้แค่จ้องมองเท่านั้น เมื่อสองพี่น้องแมคโดอูเกาหยิบยาผสมที่เตรียมไว้ล่วงหน้าและไปที่โรงยิมซึ่งปลอมตัวเป็นผู้หญิงวัยผู้ใหญ่อีกสองคน อัลเบิร์ตกำลังรออย่างอดทนอยู่ในเล้าของผู้เล่นเพื่อเริ่มเกม ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับคู่ต่อสู้อีกสามคนถูกส่งไปให้บัตรเมื่อคืนนี้ ฉันไม่รู้ว่าผู้จัดงานจงใจก่อปัญหาหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมีพ่อมดมืดสองคนในสี่คนและคนที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือพ่อมดแห่งความมืดเอวีเจอร์จากรัสเซียผู้ชายคนนี้โหดร้ายมากจนเขาฆ่าผู้เข้าแข่งขันสองคนในระหว่างการแข่งขัน ผู้แข่งขันหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการใช้มนต์ดำ ผู้โชคดีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่กลัวชื่อเสียงอันเลวร้ายของเขาและยอมแพ้การแข่งขัน เมื่อพิจารณาจากข้อมูลแล้วพ่อมดแห่งความมืดเอวีเจอร์นั้นทรงพลังมากและการโจมตีธรรมดาธรรมดาก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาในตอนนี้ ใครก็ตามที่ได้รับสติปัญญาของอัลเบิร์ตก็จะเตรียมพร้อมสำหรับขวานเปิดทั้งสามของเขาไม่มากก็น้อย แต่อัลเบิร์ตไม่กังวลข้อมูลเท็จสามารถฆ่าคนได้ นอกจากนี้เมื่อจำเป็นเขายังสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ด้วยระดับของเขา การฆ่าคู่ต่อสู้ที่ดูถูกศัตรูก็ไม่ใช่เรื่องยาก ปีแอร์คนที่สองจากฝรั่งเศสเป็นรองแชมป์เซสชั่นที่แล้ว ว่ากันว่าเขาเป็นมือปราบมารที่แข็งแกร่งในทุกด้าน หล่อเหลาและโด่งดังมาก ของเพื่อนสาวในตำนาน คือถ้าได้แชมป์แล้วลงแข่งไม่ได้ ตัวที่สามคือพ่อมดแห่งความมืดจากเยอรมนีที่ชื่อว่าเพอร์ซิวาล ว่ากันว่าพ่อของเขาเคยติดตามเกลเลิร์ต กรินเดลวานและได้รับมรดกส่วนหนึ่งของดาร์กลอร์ดคนแรกด้วยผู้ชายไม่เคยฆ่าใคร แต่เขายังคงส่งฝ่ายตรงข้ามจำนวนมากไปโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาฉุกเฉิน แม้ว่าเขาจะถูกมองว่าเป็นม้ามืดและถูกกระแสฮือฮามาก แต่ก็ยังมีผู้ชมไม่มากนักที่คิดว่าอัลเบิร์ตสามารถคว้าแชมป์ได้ ไม่มีทางเลยเมื่อเทียบกับสามตัวแรก อัลเบิร์ตก็เหมือนกระต่ายขาวตัวน้อยที่โง่เขลา ปัจจุบันยกเว้นเอวีเจอร์ของรัสเซียที่ยังมาไม่ถึงผู้เล่นอีกสามคนก็มาถึงแล้ว ทุกคนหลับตาและมุ่งความสนใจไปที่การเตรียมการขั้นสุดท้าย อาจเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรืออุบัติเหตุอื่นๆ พื้นที่พักผ่อนของผู้เล่นทั้งสี่คนอยู่ห่างกัน และผู้เล่นแต่ละคนจะมีบุคคลเฉพาะจากผู้จัดงานมาอธิบายกระบวนการแข่งขันในวันนี้ ตามคำบอกเล่าของแม่มดอย่างเป็นทางการ กฎของเกมสุดท้ายคือให้ผู้เล่นแข่งขันกันเป็นคู่ และผู้เล่นแต่ละคนจะต้องแข่งขันกับคนอื่นๆอีกสามคนรวมเป็นหกเกม จากนั้นผู้เล่นสองคนจะถูกเลือกตามผลลัพธ์ของการต่อสู้ชิงแชมป์ครั้งสุดท้าย ผู้เล่นที่ชนะการแข่งขันชิงแชมป์จะได้รับโบนัสส่วนใหญ่ออกไป โบนัสสำหรับรองชนะเลิศและอันดับที่สามจะเป็นศูนย์ลบหนึ่งสำหรับผู้เล่นคนแรก แน่นอนว่าไม่มีทั้งรองชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับสาม สิ่งนี้เป็นเพียงรางวัลชมเชย กระบวนการตรวจสอบการแข่งขันวิซาร์ดิ้งดูเอลระดับนานาชาติก็แตกต่างจากที่คาดไว้ พวกเขาจะใช้ยาบางชนิดเพื่อตรวจสอบว่ามีใครใช้เฟลิกซี่หรือไม่ เหตุใดจึงไม่ใช่เวริทาเซรั่มเป็นเพียงเพราะของเพิ่งใช้หมดและอาจมีผลกระทบตกค้างอยู่บ้างซึ่งไม่เอื้อต่อการดวลครั้งต่อไป หลังจากอธิบายขั้นตอนของเกมและตรวจสอบเรื่องการโกงแล้ว แม่มดก็เตือนให้เขายอมแพ้เมื่อตกอยู่ในอันตราย และอย่ายึดมั่นถือมั่นพ่อมดแห่งความมืดนั้นอันตรายมาก ขอบคุณ อัลเบิร์ตยิ้มและขอบคุณอีกฝ่าย และหยิบกระดาษซึ่งเป็นผังการแข่งขันดวล เพอร์ซิวาลเป็นคู่ต่อสู้คนแรกเหรอ อัลเบิร์ตดื่มเครื่องดื่มระดับ high-end ฟรีที่จัดโดยปาร์ตี้เจ้าบ้าน ศึกษาผังเกมและคิดถึงกลยุทธ์ที่เขาอาจใช้เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ ในขณะนี้ดูเหมือนอัลเบิร์ตจะรู้สึกอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองชายผมบลอนด์ที่เพิ่งมาถึงและขมวดคิ้วอย่างสุดซึ้ง การจ้องมองของชายคนนั้นทำให้อัลเบิร์ตรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก และสัญชาตญาณของเขาบอกเขาว่าพ่อมดแห่งความมืดชื่อเอเวอร์เจอร์นั้นอันตราย อันตรายมากและเขาต้องอยู่ห่างจากเขา นี่เป็นครั้งแรกที่อัลเบิร์ตรู้สึกถึงวิกฤตที่รุนแรงเช่นนี้ ในเวลานั้นจู่ๆเอลฟ์ประจำบ้านคาร่าก็ส่งข่าวมาให้ อัลเบิร์ตอดไม่ได้ที่จะมองข้อมือของเขา และสีหน้าของเขาก็เริ่มตึงเครียดเพราะชายผมบลอนด์ตัวใหญ่ตรงหน้าเขาไม่ได้ชื่อเอเวอร์เจอร์ และชื่อของเขาคือทอมปริศนา กล่าวคือ